สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดียจะมาสอนวิธีการใส่ข้อความหมายเหตุในเอกสารค่ะ ซึ่งระบบ FlowAccount สามารถใส่ข้อความหมายเหตุได้ สอง วิธีนะคะ แบบแรกก็คือการใส่ข้อความเดียวกันในทุกๆเอกสาร แบบที่สองคือการใส่แยกตามแต่ละเอกสารนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการกันเลยนะคะ เมื่อเข้ามาที่หน้าระบบนะคะ ให้เราไปที่เมนูการตั้งค่าค่ะ จากนั้นเลือกตั้งค่าเอกสารและหมายเหตุเอกสารนะคะ ถ้าเราต้องการให้ข้อความหมายเหตุนี้เนี่ยปรากฏในทุกๆเอกสารก็สามารถพิมพ์ข้อความเข้าไปในนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้แยกตามแต่ละเอกสาร เช่น ใบเสนอราคาอาจจะพิมพ์ว่า ยื่นราคาอยู่ที่ สามสิบ วัน หรือใบเสร็จรับเงิน อยากให้พิมพ์ว่า สินค้าซื้อแล้วไม่รับคืน ก็สามารถกดบันทึกข้อมูลเข้าไปได้เลยนะคะ และเมื่อเรากลับมาดูที่หน้าเอกสารนะคะ พอเรากดสร้างใหม่เนี่ย เลื่อนลงมาด้านล่างก็จะเจอกับหมายเหตุที่เราทำการบันทึกไว้เมื่อกี้เลยค่ะ พอเราทำการสร้างเอกสารนะคะ เมื่อพรีวิวมา ก็จะเห็นว่าหมายเหตุเนี่ย ปรากฏให้ที่ด้านล่างตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ